วันนี้กราบขอบพระคุณครับทีมงานคณะกรรมการในการจัดงานที่ให้เกียรติให้โอกาสลูกหลานอีสานนครศิลป์ครับได้มาเป็นมหรสพสมโภชในงานบุญอันยิ่งใหญ่ตลอดทั้งคืน
ยังห่วงผมอยู่หรือ เปล่า ยังรักยังเชียร์เหมือนเดิมไหม แฟน ยังห่วงยังแห่ ห่วงแฟนที่อยู่ไกลไกล
จากเด็กหนุ่มบ้านนาตักมหาฝัน สู่วงการแสงสีที่ส่องสว่าง ออกไล่รำขับกล่อมแฟนทั่วไทยกับกำลังใจจากแฟนที่ได้มาหมอลำในดวงใจคือฉายาแฟนมอบให้หัวหน้าทีมยอดไผ่คนนี้ที่ห่วงหาขอบพระคุณแฟนๆที่เมตตาเด็กบ้านนาคนนี้ไม่ลืมคุณ
และขอบพระคุณ แฟนทุกท่าน ฝากเสียงลำมันมา วอนผ่านด้วยใจซื่อ แฟนที่ฟังยังจำเจอ ได้บ่น้อยแม่ป้าศรัทธาท่านผู้สุข เสียงปรบมือดังจน จน เยี่ยมออกมาแถลงก่อนฝากเสียงลำมาบอนให้ซอยเชียร์ได้เดินทาน ยังบ่ดังให้คอยช่วยเป็นแรงใจให้สู้ต่อ ฝากอีสานนครศิลป์เด้อพ่อ ฝากแม่เด้อคุณแม่ หมอลำดาวดวงน้อย มาวันทานเป็นซอยเชียร์ โอ้ย เด้อแฟน
นี่คือหัวหน้านกผู้นำทีมงานผู้สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวอีสาน ในนามศิลปินหมอลำในดวงใจ นี่คือหัวหน้าทีมยอดไผ่ศิลปินหนุ่มจากเมืองมุกดาหารบ้านนาครับ
เจริญพรพี่น้องชาวเมืองพี่น้องสกลนครพี่น้องจากไกลจากไกลครับเดินทางลงมาเมืองสารคามขึ้นวันนี้ครับ ยังจำได้ว่าน้องแฟนแฟนเมื่อก่อนเคยเชียร์กันแน่นแฟนจากแฟนผมออกฝากเสียงมา กล่าวจากหมอลำคนเก่ายังจำได้บ่นอ เสียงนี้ที่เคยคุ้นยังเคยได้รับไปโอนยังที่ได้พบพอ หลายคนตั้งตาเฝ้ารอเมื่อใดนอสิได้มาพบกันลูกอีสานใจดีมันเกินร้อยฝากความหวังน้อยๆไว้คอย ฟังความรักและความเมตตาที่มอบให้มายังคงสำคัญหากบอกมีแฟนเพลงในวันนั้นที่คอยกอดกันหากมีคงด้วย เขียนลงมาเป็นดาวลายน้อยจะแสงสองใจคนในเจียมชม ปานไว้นมจมลับดับหายปานไว้กลับมาแทนคนแห่แหนน้ำยองยังตัดพอยังมีน้องพี่น้ำใจมีเพียงต้นไม้ของใส่คอ ยังรอรับความเมตตาเสียงจากหมอลำมาป่ามาแล้วครับพะเนอ อีสานบ้านเกิดเมืองนอนฝากเสียงมาอ่อนกำลังรอ หลายปีที่ยังสืบสานอยู่ในวงการหมอลำบ้านเฮาหากว่าเหงาหรือแม้แต่ท้อยังรองรับอ้อมกอดจากแฟนเพลงยามเหงา หมอลำมิติใหม่ยังเป็นน้องใหม่ฝากไว้ในเด้อเจ้า ซอยเบิ่งแยงลูกหลานบ้านเฮานครคือเก่าหมอลำในดวงใจ ยังเห็นคิด ผมยังซาบซึ้งในความเมตตาทุกรอยยิ้มที่แฟนส่งมา เหมือนว่าไม่ห่างไปนาน เฟซไลน์เคยส่งมาหาหัวใจ มันยังคอยเก็บไว้ ฝากผลงานหมอลำในดวงใจเอาไว้ สักหนึ่งคน รายวันโคงยังโนมาถูกไว้ดาวลายด้วยจากฟ้านำพาแก้วแจ่มใส ฝากเอาไว้น้ำแน่จากดวงพอเป็นดวงดารา สองแสง ให้คน ยก ขอบคุณทุกแรงใจแรงใจ ขอบคุณพี่น้องที่ครับติดตามตอนรับเป็นวันอีสานนครศรีสลับขอบคุณบดีให้พี่น้องมีความสุขกับช่องอีสานนครศรีตลอดขึ้นสอดแจ้งครับพี่น้องครับ แม่จ๋าแม่ไปมันสาวให้ลูกที หัวใจลูกนี้ เต็มที่แล้วแม่ กลัวหนุ่มบ้านไกล จะมาแย่งน้องไปเชิญรีบหน่อยเธอจะแม่เอ้ยอย่าเฉยเม ให้เสียเวลา ข้าทั้งองค์ แม่ที่ผมได้เจอ โลกยังไม่เคยลืมได้บวชตั้ง1 พรรษา ของไตจีวรเดี๋ยวนี้ก็สึกออกมา อยากมีเมียแม่จ๋า หวังว่าแม่คงเห็นใจ ไปขอให้ผมทนว่าแม่ขึ้นมาไปยำแพ้ตายทิพย์อีหลี ใจเดียวนี้อกเราว่าความรักแสนสิหักหัวใจกับเป้าไปและคำลี แม่มีลูกสะใภ้ ต่อไปก็คงมีลา ผมได้ แต่งงานแม่นั้นก็ คงสบาย ไปนะแม่นะไปมันไว้ก่อนก็ได้ แม่บอกว่ารักลูกชายต้องหาให้ได้สะใภ้คู่กัน วันแต่งงานแม่นั้นคงมีสุข เห็นลูกได้เป็นฟังเป็นฝา ผมคงเป็นผู้ใหญ่ อยากได้มีภรรยา ตกลงไปนะแม่นะ นะแม่แม่ใจดีดีมีของมันขายให้พ่อแม่ไปซื้อแกงใส่คอ ส่งให้ผู้สาวหัวเจ้าเจ้าเป็นที่ลมหัวใจท่านว่าไปขอน้ำ ญาติคนยัง เป็นคนแพ้ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องด้านหลังเวที ขอบคุณอีกหน่อยแม่เพื่อนสุขุมทุกคนครับ แต่งกับเขาเถิดน้องผู้รองที่สงการแม่นั้นผู้หมายมันอยากให้ลูกนั้น ได้ คนดี ที่รู้อยู่แน่ใจว่าพี่ไปผู้ควรน้องนาง โอ้ไปตามทางชีวิตคนข้างถนนสมกับแม่น้องดา ว่าไอ้เสียดินคุณ คำนี้ต้องอยู่ตน จน ต้องเตรียมเดินลามันกี่มากินโล ของน้องรออยู่อายสู่โตใด คนให้คำสกุล โลกนี้หมุนเพื่อเรื่องศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นคนทุกผู้คงบ่มีใด ไล่มันไปลูกเอ๋ย อย่าสนมันเลย ให้เสียเวลา ไอ้คนขี้เหล้าเมายา อย่าให้มาชายคาบ้านเรา เศร้าสุดทรมาน เสียงคำรามจากคุณนายเด้อแอ ทุกนาเปรียบดังถ้อยแกลง ที่แสลงช้ำในดวงใจ ไปเถิดนาให้ตามใจคนอีสาน เอาหน้าให้แม่นคนเฒ่าแก่เฒ่า โอ้เจ้าอย่าลืมคนให้แน่นอน หน้าที่เจ้าของเงินกับเศรษฐีเงินพัน อย่าหวงละ ขอบคุณทุกเสียงปรบมือ ขอบคุณผู้ใดปรบมือให้ร่ำให้รวยเด้อ ผู้ใดปรบมือถืกหวยรางวัลที่ 1 งวดสิมาเด้อครับ ครับ ก่อนอื่นครับ สวัสดีพ่อแคนแฟนหมอลำ กับพี่น้องทางเหนือ พี่น้องทางไกลทางไกล ครับ เดินทางร่วมกันร่วมงานประกวดชมผลงานการแสดง ด้านหน้าเวทีของลูกหลานอีสานนครศิลป์ครับ สำหรับค่ำคืนมื้อนี้ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ และกับทางคณะกรรมการพร้อม ให้โอกาสแก่ลูกแก่หลานกลับมาเป็นมหรสพสมโภชเสพงานในงานของพี่ของน้องเนาะ นะครับ ในค่ำคืนมื้อนี้ให้พี่น้องมีความสุขกับช่องอีสานนครศิลป์ตลอดคืนสอดแจ้งครับพี่น้องครับ
เสียงปรบมือครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานกับฝากพี่ฝากน้อง ซอยแชร์ซอยสนับสนุนหมอลำน้องใหม่ หมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่อีสานนครศิลป์ครับ ก้าวเข้าสู่ฤดูกาลปีที่ 3 ภายใต้ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ โรงพยาบาลศัลยกรรมมาสเตอร์พีซ กรวินคลินิก ฟิตเนสคลับ